พาเที่ยวมหกรรมดอกไม้อาเซียนกันนะคะในนี้แล้วก็มีร้านดังๆจาก TikTok ก็มาเยอะมากเลย เข้าตรงนี้ยังไงเหมือนเจ้าหญิงสูงแบบเดินเข้าไป
อ๋อ มาต้อนรับเจ้าหญิงอย่างนี้เหรอคะ
ใช่นิดนึง
<laughs>
ไว้ อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้ที่แบบมหัศจรรย์มาก แล้วมีดอกไม้คือแบบหลากหลายสีรวมกันคือสวยสวยค่ะ มาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะเนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้นะคะน้องฝนก็จะพาทุกคนนะคะพาเที่ยวมหกรรมดอกไม้อาเซียนกันนะคะเนาะในเมืองเชียงรายค่ะ ดูซิว่าปีนี้เนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วก็มันจะแตกต่างกับปีที่แล้วไหมคะเนาะปีที่แล้วเนี่ยคือเรามาช่วงกลางคืนใช่ไหมรอบนี้ก็คือเราจะให้ทุกคนนะคะเนาะได้สัมผัสช่วงกลางวันดอกไม้สวยๆในงานนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้ววันนี้ก็คือเรามากับ พี่ๆนะคะเนาะมากับพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้น้องนามูก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันติ ไปโรงเรียนค่ะ แล้วจะบอกน้องฝนบอกก่อนเลยว่า เขาบอกว่าในงานเนี้ยก็มีแบบอลังการมาก แล้วก็มีไฮไลท์อะไรหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ที่เรามาแล้วเนี่ยเราต้องไปเที่ยวให้ได้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีร้านดังๆจาก TikTok ก็มาเยอะมากเลยนะคะเนาะเราไปดูกันค่ะว่ามาจะเป็นยังไงนะคะ นอกกลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินทำเข้างานกันดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางเข้างานนะคะเนาะเขาก็จะมีขายของอะไรอยู่นะขายของนี่ก็คือเยอะอยู่นะถ้าสองฝั่งเลยนะคะเนาะก็จะมีของกิน อันนี้ทางเข้าก็คือจะเป็นของกินก่อนนะคะเนาะก็หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับตอนที่เราไปเที่ยวในอะไรนะ ที่ แถว ค้าก่อนอะที่อะไรนะแถว
ไม่ใส่เหรอ
ใช่จะเป็นแม่สายแบบนั้นนะคะเนาะโอ้ตอนนี้เรามาเช้าเกินหรือเปล่าเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งขายของเลยอะดูสิ
ใช่
<laughs> ยังไม่ได้ขายของเลย
เข้ากาลาต้าไลฟ์อยู่นะคะ
ใช่กำลังตั้งร้านเดี๋ยวก็พาไปดูอะไรต่างๆเรื่อยๆนะคะของกินของใช้ก็มีเยอะอยู่นะเนี่ย หลายอย่างพี่สาวกับ วันนี้เดินลงไปข้างหน้าแล้วเราจะค่อยๆชมบรรยากาศไปนะคะวันนี้ อันนี้คือก่อนที่เราจะเข้างานดอกไม้ข้างหน้านะคะเนาะมาไว้เดินซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรก็ เขาบอกว่ามีร้านดังจาก TikTok เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ซื้ออะไรกันดี ก็ดูของกินของอะไรไปเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวพอดีเลยนะคะเนาะ เยอะเลย อันนี้ก่อนที่จะเข้างานนะคะ ก็จะมีแต่พวกขอท่ออะไรต่างๆอะไรอย่างเนี้ยอุ้ยกลางวันก็คนเยอะอยู่นะน้องฝนว่าตอนกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่ค่ะกลางวันก็มีคน นี่น่าจะเป็นโซนขายของอย่างเดียวอะเนาะดูแล้วก่อนที่จะเข้างานอะน่าจะเป็นรอบนี้รอบเดียวขายของอะไรอย่างเนี้ย <laughs> เงียบๆนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเป็นตอนเย็นอะมันก็จะมีเสียงเพลงนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยไง
ใช่ตอนกลางคืนนี่มาจะอึอะนะคะเพราะว่าคนเยอะ
ใช่ มันร้อนด้วยเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันดีอะ ถ้ากินตอนนี้แล้วก็เข้างานเนี่ยเดี๋ยวจะมีพุงป่องถ่ายรูปไม่สวย <laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าจะเอาอะไรกัน ถือดูนู่น อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะอุ้ยเราชิมอันนี้ดูไหม
ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
พี่อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะชุดละเท่าไหร่
และคงความอร่อยมา
ลูกชิ้นหมูจ้ะ
อ๋อเป็นลูกชิ้นเอาชุดหนึ่งค่ะ
ยาวนานกว่า 20 ปีนะครับ เจ้าแรกในประเทศครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา 100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละ
ลูกชิ้นหมู
3 บาทครับไม้ละ
ค่ะ ได้แล้วหนึ่งอย่าง
มาลองชิมกันได้นะครับ
เดี๋ยวชิมดู
ชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อย
อู้อันนี้นี่อะไรนะ มันมีของกินเยอะอยู่นะฝั่งเนี้ยอันนี้ขนมอะไรอะ ขนมปลา เอาอันนี้ชุดหนึ่งค่ะแผ่นเดียวค่ะ <laughs> แผ่นหนึ่ง นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วสองอย่าง เดี๋ยวไปดูอีกตะลุยไปข้างหน้าอีกดูซิมีอะไรให้เราได้ซื้ออีกบ้างนะคะนะแต่อันนี้มันน่ากินจริงๆนะเนี่ยมันเป็นลูกชิ้นอะเขาบอก
ลูกชิ้นหมู
ใช่ลูกชิ้นหมูน่ากินจริงอะ <laughs> หิวข้าวด้วยไงเราชิมดูกัน อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย ชิมดูว่าอร่อยไหมคะทุกคน อร่อยอยู่นะ อร่อยอ่ะอร่อยกว่าที่เราเคยกิน ที่อื่น ของกินเยอะมาก อันนี้เขายังไม่ได้จัดเสร็จเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นิดหน่อย ต่ออันนั้นอีกร้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ อ๋อนี่ไงหมื่นอันนี้เขาก็ยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วค่อยมากินกันหมื่นอันนี้ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวดูข้างหน้าอันนี้ เรามาดูอันนี้กัน2ชิ้นพี่คะอันนี้จัดเสร็จหรือยังคะ เอา2ชิ้นค่ะ อันนี้แค่เดินเข้ามานะก็ได้หลายอย่างแล้วอะถ้าน้องฝนไปถือตรงนู้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้อะไรเยอะขนาดนี้อีกนะเนี่ย ซื้อของเริ่มซื้อของ ถ้าซื้อของเนี่ยต้องซื้อช่วงที่ตอนเดินกลับอะมันจะได้ไม่ต้องถือหนักอันนี้ก็จะเป็นโซน ขายอาหารเหมือนกัน เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายอาหารเหมือนกันแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็น เสื้อผ้าอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ว้าวแบบ สินค้าโอท็อปสวยมาก โอ้โฮ
เสื้อผ้าน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่เสื้อผ้าต่างๆอย่างเนี้ยเยอะเสื้อคลุมอะไรอุ๊ยอันนี้จะเป็นเสื้อแบบ อันเนี้ย ผ้าฝ้ายอะของภูเขาอะไรประมาณเนี้ยเยอะเลยนะคะเนาะมาแล้วก็คือมาซื้อของฟงของฝากกลับไปได้นะคะ อย่างละนิดอย่างละนิดอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยเสื้อชนเผ่าเนี่ย <laughs> ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขายของเนาะส่วนใหญ่จะเป็นโซนเสื้อผ้าเขาจะเป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้มากกว่าแล้วอันนี้คือจะเป็นทางเข้าดอกไม้ข้างหน้าแล้ว กลางวันเนี่ย อันนี้ดีอันนี้กลางวันก็คือแบบเดินสบายกว่าตอนเย็นเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยมาจากคนแน่นนะคะ บรรยากาศเดี๋ยวจะไปดูข้างในกันอีก ว้าวสวยสวยยังไม่ถือเลย
<laughs> สวยอะไรก่อน
<chuckles> สวยเราก่อนไงวันนี้ใส่ชุดแบบสวยเป็นเจ้าหญิงนิดหนึ่งนะคะนอกจากไปถ่ายคลาสสิก
<laughs> อ๋อก็เลยบอกว่าไปเจ้าหญิงเดี๋ยวให้ดูขาด้วยไงว่าเออ
ค่ะ <chuckles> อุ๊ยอันนี้คือจะเป็นประตูทางเข้าแล้วนะคะทุกคน่
ใช
อันนี้มาจะเป็นอุโมงค์เนาะ อุโมงค์ให้เราแบบทางเข้าตรงนี้ไงเหมือนเจ้าหญิงสูงแบบเดินเข้าไป
อ๋อมาต้อนรับเจ้าหญิงอย่างนี้เหรอคะ
ใช่นิดหนึ่ง
<laughs>
ถ้าเกิดว่าแบบกลางคืนเนี่ยแถวเนี้ยมันจะสวยมากเลยนะเพราะมันจะเป็นไฟแบบว่า เต็มทั้งถนนเลยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
เข้าแต่ไว้อ่ะ
ใช่มุมถ่ายรูปคือค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะไปฝั่งไหนฝั่งไหนโอ้โฮ
เจ้า
ดอกไม้คือแบบสวยมาก
ใช่
ไปดูข้างในกันหน้าอันนี้ ข้อดีของมากลางวันถ่ายรูปจะสวยแล้วก็คนจะไม่ค่อยแน่นมาก แต่ถ้ามาแบบกลางคืนนี่ก็คือรับรองเลยค่ะ คนเต็มไปหมดนี่ไงเห็นไหมไปซูมอะเห็นไหม นี่ ไปซูมให้เราได้เดินเข้างานตรงนี้ สวย โอ้โฮที่เราดูที่ในที่เขาลงต่างๆเนี่ยลูกบอลตัวเนี้ยอันนี้คือแบบมันเล็กอะทำไมตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดู ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่แบบ มันจะเป็นไฟแบบประกายออกมาตอนกลางคืนอะสวยสวยที่น้ำมันก็ไหล ลงมาแบบที่เนี่ยอากาศเย็นมากเลยนะพอเดินเข้ามาแล้วช่วงนี้ก็คือบนดอยบ้านเราอ่ะมันจะหนาวใช่ไหมคะมันหนาวแล้วก็มันจะไม่ค่อยมีแดดเยอะแล้ววันนี้ก็คือเหมาะมากเลยที่เรามาเที่ยวในงานดอกไม้ที่นี่นะคะเนาะเพราะว่าถ่ายรูปอะไรต่างๆมันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวก็เขาค่อนข้างที่เยอะอยู่นะคะเนาะมาเที่ยวอะไรประมาณเนี้ย ไปดูสวยจ้า น้ำตกสวยๆนะคะเนาะกำลังไหลลงมานี่ก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามาแล้วเราต้องมาถ่ายรูปกันนะคะเนาะน้ำมันเป็นสีฟ้าด้วยอ่ะดู โอ้โห ข้างในสวยมากเลยน้ำตกกำลังไหลลงมาแล้วช่วงแบบตอนกลางคืนนะคะมันก็จะมีไฟเขาจะมีไฟโชว์อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งนะคะมันจะมี7จุดให้เราได้ถ่ายรูปสวยๆมาแล้วก็ไม่พลาดกันนะคะดอกไม้สวยๆยังไม่เจอเลยดอกน่าจะอยู่ฝั่งโน้นอะ ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้ <laughs> ดอกไม้น่าจะอยู่ฝั่งโน้นไป ตามหาดอกไม้สวยๆกัน หรือไม่ใช่ก็นี่ตรงนี้เป็นรูปบอลที่ ให้เราได้ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งตรงนี้ไง ยืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายมันก็สวยนะ สวย สวยจริงๆ <laughs> อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้ที่แบบมหัศจรรย์มากแล้วมีดอกไม้คือแบบหลากหลายสีรวมกันคือสวยสวยค่ะมาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะเนาะคนไหนที่จะมาเที่ยวในงานนะคะก็อย่าลืมเตรียมชุดสวยๆมาเที่ยวกันนะคะเนาะกลางวันรู้สึกวันนี้เมื่อที่หนูบอกล่ะก็คือเย็นสบายเลยมันมีหลายจุดมันมี7จุดให้เราได้เดินเที่ยวอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆแล้วก็ รอบๆอ่ะมันก็จะมีอันนี้ มี อะไรนะเขาเรียกว่ามีแม่น้ำเนาะให้เราได้นั่งเรือไปนั่งเรือเที่ยวได้นะคะเนาะตรงเนี้ยล่องเรือได้ค่ะพี่แล้วก็อยู่ข้างหน้าอีกนู่น ดอกไม้มันจะไปถือข้างในนู่นเลยอ่ะมันจะเป็นไปซุ้มไปซุ้มแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่แค่ดอกไม้นะคะแล้วยังไม่รวมถือโซนของกินอีกนะเนี่ยโซนของกินจะเยอะกว่านี้อีกมันจะมีอยู่สองฝั่งเลย ไป เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าข้างในนู้นก่อน ดอกไม้คือมันจะมีหลายๆชนิดเลยนะคะเนาะแต่ละอย่างเราก็เคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างนะคะเนาะโอ้โหอันนี้จะเป็นดอกไม้ไฮเดเยีย ไฮเดเยีย <laughs> นี่ไงสรุป
อันนี้ไงฮาเดเยีย
ใช่ดอกไม้อันนี้ก็สวยเนาะ
แต่มันมีหลายสีเนาะ
โอ้โห ใช่ที่เราไปครั้งก่อนอะมันไม่ได้เป็นสีนี้โอ้ดอกไม้อันนี้คือจะเป็นดอกอะไรอะเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
น่าจะเขาเอา
เหมือนแบบดอกซากุระแต่ไม่ <laughs> ดอก
ไม่เหลือดอกกุหลาบแต่มันไม่ใช่ดอกกุหลาบอะเขาเรียกว่าดอกอะไรอะอ๋อ
เออใช่ โหเหมือนแบบเอาคอปอมาเตะไว้เลยนะคะ
<laughs> ใช่มาแล้วก็คือมาขอปลอมมาเอาไว้ประดับอะไรเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นของจริงค่ะ
ค่ะดอกไม้จีนเท่านั้นเลยเนาะอู้สวยอ่ะ ต้องมาแล้วนะคะเนาะใครที่อยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะคะเนาะงานเนี่ยจะถือ อู้นานเลยนะคะเนาะถึงเดือนหน้าเลยนะคะพี่ๆมาเที่ยวกันได้นะคะเนาะชมดอกไม้สวยๆอะไรกันเนาะฝั่งนู้นอะโอ้โหที่มูถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะฝั่งนู้นอะสวยมากจูนมันจะเป็นแบบลายเสียนั่นดอกไม้จริงหรือเปล่าเนาะ
น่าจะไม่รู้ค่ะ
สวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันไหม
ได้
ไม่แน่ใจเหมือนกันไง
นี่จุดถ่ายรูปนี้ก็ที่หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นอีก เยอะเลยอ่ะ อันนี้งานเนี่ยจะถือวันที่ 16 ถือวันที่ 5 มกราเดือนหน้าเลยนะคะเนาะใครที่ มีแผนจะขึ้นมาเที่ยวบนดอยหรือว่าแถวเชียงรายนะคะก็มาแวะเที่ยวแถวนี้ก่อนก็ได้นะคะเนาะมหกรรมดอกไม้อาเซียนนะคะเนาะสวยงามเลยค่ะก็มีหลายจุดหลายที่เลยให้เราได้ถ่ายรูปแต่ละที่แต่ละที่อะไรประมาณเนี้ยใน พอเข้ามาในงานแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนาะแต่กลางคืนเนี่ยมันก็จะสวยไปอีกแบบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะเนาะ ระหว่างที่เรามาเที่ยวทุกคนเราเจอช่างกล้องนะคะเราก็มาแวะถ่ายรูปกันนะคะโอ้โหครั้งแรกเลย ดู ครั้งแรกนะคะตอนนี้ก็รอน้องเขาอยู่เมื่อกี้น้องฝนก็ได้รูปบางส่วนนะคะเนาะ ก็สวยงามมากๆเลย <laughs> ดูกันเลยกันน้องนารา น้องนาราถ่ายรูปนะคะสวยๆค่ะเดี๋ยวไว้ดูรูปสวยๆกันนะคะเนาะน่ารักน่ารัก หลังจากที่เดินเที่ยวในดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะพาไปหาอะไรกินอีกนะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงพอดีแล้วนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มร้อนละ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเที่ยวกันนะจะค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วมีของกินอะไรที่เราจะได้กินในวันนี้กลับบ้านนะคะเนาะของขายค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะเนาะ นี่เลย เขาขายในงานนะคะ อันนี้จะเป็นในงานเนาะ บรรยากาศกลางวันก็คึกคักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไป ได้แล้วอันนี้คือเราอยากชิมมานานแล้วนะ อันนี้อยากชิมมานานแล้วอ่ะ ไม่ได้ชิมเลย มันมีเขาขายเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาขายเยอะ อันนี้มาเป็นปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึกลวก
ใช่ แพงอยู่นะ
100 บาท
100 อะ <laughs> ใช่ มันก็แพงอยู่นิดนึง ไม่รอแล้วอ่ะ พี่สาวเดินไปขนาดแล้ว จะซื้ออะไรไปกินดีไม่รู้มันเยอะเกินอ่ะ ชิมดูอ่ะ อร่อยอยู่ปลาหมึกของเขานุ่มมากเลย งั้นเราจะกินอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเดินดูก่อน
อร่อยทุกอย่างที่เขาขายจะเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ดูบรรยากาศ อันนี้ถ้าสองฝั่งนะคะทุกคน จะกินอะไรดีไม่รู้ <laughs> อันนี้ขนาดกินอยู่นะเนี่ย <laughs> อร่อยแล้ว อร่อยไหม
เดี๋ยวเราชิมดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ปลาหมึกยั่วๆจ้า
อร่อยอยู่นะ เพราะว่ามันอันเนี้ยเผ็ดๆเปรี้ยวๆแซ่บ
ค่ะ
อร่อยมาก ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินแบบอันนี้เนาะ
ไม่เผ็ดๆโอเคอร่อย เจ็บคอ อร่อยค่ะเผ็ดอยู่
เดินไปเดินมาเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวที่นี่เลยนะคะ เป็นข้าวซอยค่ะทุกคน แวะกินก่อนเพราะว่าหิวแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้พาไปเที่ยวในงานสวนดอกไม้ ก็สวยอยู่นะ สวยมาก มันจะเป็นคนละแบบเลยนะคะเนาะ
เผ็ดจัง
กลางคืนมันก็จะสวยแบบนึง กลางวันก็จะสวยแบบนึง แต่มากลางวันเนี่ยจะเงียบๆมากเลย ช่วงเนี้ย กินด้วยกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นปลาเส้น อ๋อ ขอบคุณค่ะ น่ากินมากเลย ค่ะ หอมอ่ะ ไม่ได้แบบนี้นี่อร่อยนะ ไม่ได้กินนานมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อย แบบอร่อยมาก เที่ยวกินเสร็จต่อไปกลับบ้านค่ะ <laughs> วันนี้มาทำธุระหลายอย่างเลยนะคะ ก็เลยมาแวะเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ เมื่อกี้ทาง เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ นี่บรรยากาศก็จะ ขายของตลอดทั้งสองทางเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ยังไงบ้างคะนาราวันนี้มาเที่ยวรู้สึกว่า
สนุกค่ะเพราะว่าตอนเช้าตอนที่เรามานี่แดดไม่ออกเพราะว่ากาลาดีนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือแบบแดดเริ่มออกแล้วเราก็กลับพอดีค่ะ
อืม ก็ถ้ามากลางวันเนี่ยมันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่กะถ้ามากลางคืนก็จะสูงไปอีกแบบนึงค่ะ <laughs> แต่ว่า
<laughs>
จะไม่เออ
แต่
ก็
ถ้าแนะนำก็คือแบบมาช่วงเย็นๆดีกว่าเนาะจะได้ถ่ายรูปสวยๆหรือว่าเช้าๆก็คือเช้าๆหน่อยเลยอะไรอย่างนี้นะคะมันจะสวยมากแล้วขายของคือแบบเยอะวันนี้เสียดายคนหนึ่งไม่ได้มาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อน้องนามูติสอบค่ะช่วงนี้
อืม ใช่ก็เลยไม่ได้มาเนาะสอบเพราะว่ามันจะแบบจะเป็นจริงๆนะคะลาไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาอะไรอย่างนี้ค่ะก็สนุกอยู่นะพอมาเดินเที่ยวมาหาของกินเสื้อผ้าของฝากเนี่ยเยอะเลยนะคะใครที่มาแล้วแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเนาะต่อไปเราก็จะไปหา
ใช่ ใช่
ของกินอีกนิดหน่อยอยากกินไม่อิ่มน้ำกิน <laughs> ไม่คือมันกินได้ไม่เยอะมันกินได้นิดละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นพอเราเห็นแล้วเราก็อยากจะกินอะไรอย่างนี้ไง
ใช่เพราะว่าถ้าเราหิวเนี่ยเราเห็นอะไรมันก็ไม่อยากกินไปหมดนะคะ
อืม ใช่แต่กินได้น้อยกินได้ไม่เยอะนะคะ
ใช่
ว้าวคนเยอะอยู่นะคะเนาะช่วงกลางวันก็ นี่เดี๋ยวเราก็จะ เดินซื้อของอีกนิดหน่อยคำนานู่นนะคะ เอาก่อนเหมือนกัน
ชิมฟรีครับ เรากล้าท้าให้คุณลอง ไม่อร่อย ยินดีคืนเงินไม้ละ3
อันนี้เนี่ยอะไรอ่ะ เราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะเนาะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการพาเที่ยวที่ งานดอกไม้อาเซียนนะคะเนาะในจังหวัดเชียงรายนะคะเนาะก็ช่วงนี้ก็กำลังบานสวยมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถวใกล้ๆก็สามารถไปเดินเที่ยวได้หรือว่าใครที่มีแพลนจะขึ้นเหนือนะคะเนาะเราไปสัมผัสดูค่ะอากาศดีมากๆเลยนะคะเนาะแถมดอกไม้ก็สวยสวยมุมถ่ายรูปต่างๆก็ค่อนข้างที่เยอะอยู่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวดอยคนนี้และที่สำคัญเรากระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้าฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย